คลิปนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักนะครับกับอาหารขนมที่ทำจากทุเรียนนะครับ
นี่จะเป็น
เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะที่นี่ครับ
จุดซื้อของฝากด้วย
จันทบุรีและก็ร้านที่เราไปเจอเมนูเด็ดๆเนี่ยนะฮะชื่อว่าร้านจันทรโภชนาครับ
ทอดปลาแกบด้วย200 กรัม200 บาท หนึ่งของทุเรียนนะครับทุเรียนเชื่อม มัน ยังไงเนี่ยมันเชื่อมหมายถึงยังไงอ่ะ มันเหมือนซอสเหมือนครีมเลยอ่ะทุเรียนเชื่อมอ่ะ180นะครับทุเรียนเชื่อม แล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย อีกนวัตกรรมหนึ่งครับ เมี่ยงทุเรียนกรอบ ว้าว
ร้านเหล้าเหรออยู่ข้างล็อกเท่าไหร่ล็อกเนี่ยแถวโซ่
กล่องเท่าไหร่นี่ กล่องละ280นวัตกรรมครับสติ๊กทุเรียน ทำแบบพวก ขนมกินเล่นนะครับเหมือนขาไก่อย่างเงี้ย สติ๊กทุเรียน อันนี้55 บาท ครับมัสมั่นทุเรียน จันโภชนา อย่าบอกว่าซองนี้คือมัสมั่นทุเรียนนะ โอ้นี่หมูชมวงครับ มัสมั่นทุเรียนหมด250 บาท อันนี้เป็นซีรีส์น้ำพริกทุเรียนซึ่งมีหลายสูตรมากเลยมีน้ำพริกทุเรียนตั้งแต่ กุ้งแห้งน้ำพริกทุเรียนปลากุเลาเค็มน้ำพริกทุเรียนปูกรอบพริกไทยดำ กวานป่าโอ้โหซีรีส์น้ำพริกทุเรียนครับ แล้วก็ต้องมีคุกกี้ทุเรียนแหละครับ อันนี้อาจจะดูธรรมดานะฮะแต่ว่ามันต้องมี คุกกี้ทุเรียน ถามว่ากล่องเท่าไหร่ ตอบเลยว่ากล่องนี้120
มันนะคือแบบ
กล่องนี้เท่าไหร่กล่องนี้80
สบายอ่ะเราดูสบายอ่ะ
หนึ่งนวัตกรรมแม่เลยครับทุเรียนทอดธรรมดามันไม่ได้ครับมันต้องมี advance ขึ้นไปอีกทุเรียนกรอบทรงเครื่อง
ทุเรียนสั่ง
ดูสิ
หัวก็ได้
ผสมนี่แหละกุ้งแห้งอะไรเข้าไปด้วยครับ ซอฟคุกกี้ทุเรียน เท่าไหร่อันนี้120 บาทครับ
เรียนตามทุเรียน
เอาตามทุเรียนเหรอ
จ้าเดี๋ยวถ่าย
นี่มันเนื้อทุเรียน
ทุเรียน
มัสมั่นทุเรียนครับ บอกว่ามันต้องมีนี่ด้วยครับ
อย่าเพิ่งไปพี่น็อต
นี่ โอนทุเรียนเป็นชิ้นเลยครับ นี่ครับ
ใช่ก็อยู่ฝั่งนู้นไง
อันนี้เป็นเนื้อทุเรียนนะครับทุเรียนเลยแหละ
พี่ยุ้ยยังไม่ได้ข้าว
ไม่ก็มีพี่ยุ้ยแตงวางรถสวยๆ
และนี่ก็เป็นเนื้อคือ เอ้ยไม่ใช่ เค้กทุเรียน
เราต้องเอาไอ้ฟอยล์ออกนะคะ
ตรงไหนคือทุเรียนบ้าง ตรงนี้เป็นชั้นๆป่ะแล้วชั้นๆนี่เป็นครีมทุเรียนป่ะ
ทุเรียนเชื่อมค่ะ ชั้นๆเป็นแบบครีมทุเรียนป่ะคะ
นั่นแหละ
เครื่องเนื้อแน่น นี่โหดมาก
แซ่บปะ ใช่ไหม
สุดยอดครับ
มากค่ะ กลิ่นเป็นปลาร้า
จริงเหรอ
โอ้ย
เปลี่ยนเป็นปลาร้า
โอ้โหแต่ละเมนูอร่อยมากเลยนะครับและนี่แหละครับร้านที่เราไปกินกันนะครับจันทรโภชนาครับอยู่ที่ซอยมหาราชนะฮะ และนี่ก็เป็นแผนที่นะครับที่เราพอดจุดไว้ให้นะฮะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งซื้อของฝากที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยด้วย ใครชอบเดินทางชอบเที่ยวชอบกินนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องท่องเที่ยวสะดุดตาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับรายการนักเดินทางสายแดกของเรานะครับ จะอัปโหลดกันทุกวันศุกร์นะครับ 1 ทุ่มเจอกันครับ